หลังจากที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินหน้านำโมเดล BCG มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบองค์รวม พัฒนาเศรษฐกิจ 3 มิติไปพร้อมกันประกอบด้วย เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy ยกระดับมาตรฐานและคุณภาพชีวิตเกษตรกรเชิงพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยจังหวัดราชบุรีได้รับคัดเลือกเป็นพื้นที่นำร่อง BCG โมเดลด้านสินค้าเกษตร ประกอบด้วยสินค้ามะพร้าวน้ำหอม อ้อยโรงงาน สุกร โคนม กุ้งก้ามกราม และพืชผักสินค้าเกษตรปลอดภัย
ก็เป็นการนำนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยี ไบโอนะคะมาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะซึ่งให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยวิจัยในเรื่องของ ระบบการให้น้ำอ้อย โดยระบบน้ำหยดนะคะก็ได้นำมาทดลองกับ ขยายผลกับแปลงเกษตรกรในพื้นที่อำเภอจอมบึงนะคะ2แปลงนะคะที่ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกอ้อยอยู่ในพื้นที่ นอกเขตชลประทานค่ะเพราะว่าในเขตตำบลเบิกไพรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ เกษตรกรทำการเกษตรโดยอาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียวนะ
ความคืบหน้าล่าสุดสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีกรมส่งเสริมการเกษตรได้นำเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำระดับแปลงเกษตรกรด้วยระบบน้ำหยดสำหรับอ้อยภายใต้โครงการขยายผลเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำระดับแปลงเกษตรกรด้วยระบบน้ำหยดสำหรับอ้อยในจังหวัดราชบุรีที่แปลงเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยของนางระพีแหวนเพชรตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นการนำมาปรับใช้ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีโดยจัดทำแปลงเรียนรู้ขยายผลเทคโนโลยีให้เกษตรกรต้นแบบสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกอ้อยด้วยเทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำระดับแปลงเกษตรกรด้วยระบบน้ำหยดให้แก่เกษตรกรรายอื่น
ที่พี่รู้นะคะและที่พี่เห็นสัมผัสใน 3-4 เดือนตอนที่พี่มาขึ้นน้ำก็คือว่า 1. น้ำที่เราใช้ในแปลง ประหยัดน้ำ ไม่ต้องใช้น้ำมากมายพอขึ้นน้ำไปน้ำก็จะหยด ไปตามรากอ้อย เราสามารถบังคับได้เลยว่าเราดูที่ทำนะคะพี่ทำในแพลตฟอร์มของโทรศัพท์ พี่สามารถคำนวณอย่างเช่นว่าอ้อยเนี่ยอย่างเช่นพื้นที่นี้นะคะพี่จะเขียนในระบบโทรศัพท์เลยว่าพื้นที่ของพี่อยู่ตำบลเมืองไผ่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี อ้อยที่พี่ปลูกนะคะระยะห่าง 1.65 เมตร ดินที่ใช้ดินที่เป็นก็คือดิน ร่วนเหนียว นะคะ และพี่ก็กดในทางมือถือพอกดในทางแพลตฟอร์มนะคะ อาจารย์เขาสร้างแพลตฟอร์มไว้แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยว่าพี่จิ๊บหน้า จะต้องให้น้ำ ระยะเวลากี่วัน วันละ กี่ชั่วโมงเขาจะขึ้นมาเป็นตารางเลยค่ะ
สำหรับระบบการให้น้ำและปุ๋ยในระบบน้ำสำหรับการปลูกอ้อยดังกล่าว ผลวิจัยสามารถเพิ่มผลผลิตและผลตอบแทนในการปลูกอ้อย เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีดั้งเดิมที่อาศัยเพียงน้ำฝน จะช่วยให้ดินมีความชื้นเหมาะสม ลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง หรือภาวะฝนทิ้งช่วง ผลผลิตเฉลี่ย 20.7 ตันต่อไร่ เพิ่มขึ้น 1.43 เท่า และมีกำไรสุทธิเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 1.44 เท่า โดยคาดว่าจะสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตอ้อยในพื้นที่ได้อย่างน้อย 1.5 เท่า สร้างรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากกว่า 2,000 บาทต่อไร่ต่อปี หากขยายผลให้ครอบคลุมพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดของจังหวัดราชบุรี 152,186 ไร่ จะสามารถเพิ่มรายได้กว่าปีละ 300 ล้านบาท